น่าจะมีอันเดียว ไม่น่าจะมีสองอัน ได้เครื่องเดียวละมั้ง ได้เครื่องเดียว ไม่ได้ได้ห้องเครื่อง อืม โอเค ใครจะสั่งนะคะ ดูด้วยนะคะ เขาหลอกขายให้นะคะ ใครจะสั่งโทรศัพท์ในเว็บ จำไว้เลยนะคะ อย่าสั่งนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ที่ชาร์จของเขานะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ โดนเขาหลอกนะคะ ใครจะสั่งโทรศัพท์กรุณาอย่าสั่งในในเว็บอะไรสักอย่างนะคะ อย่านะคะ เชื่อย่านะคะ ถ้าเชื่อย่าจะไม่ไม่โดนนะคะ อันนี้ย่าโง่แล้วนะคะ ดูของ แล้วโทรศัพท์เปิดไม่ติดด้วยนะคะ เปิดไม่ติดเขาหลอกขายมาค่ะ